สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวตูน Channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้สิมาถาม พี่คำเนาะคนพม่าเนาะ ขออนุญาตพูดภาษาไทยเนาะว่าภาษาไทยนะเนาะ พี่คำ ทำไมคนพม่า <laughs> เคี้ยวใหม่อีกแล้วเนี่ย
พี่กามันพูดไม่เป็น
ทำไมคนพม่า
ฮะ
ชอบทาแป้งเป็นวงกลมเนี่ย ผม
เออร้อนเวลาร้อนก็
ไม่รู้
ทาก็เย็นมากเลย
ทำไมเขาชอบทานะ
เออก็ชอบทาก็เอาพม่าคนพม่าก็อยากทานะ ทาก็กลมๆเลย
ผู้เล็กผู้ใหญ่ก็ทาเนาะวัยรุ่นก็ทาหมดนะ
เออใช่ใช่ใช่
นักเรียนก็ทาเนาะ
เออก็ขึ้นโรงเรียนก็คน
โอ้ มันเป็นวัฒนธรรมเหรอ
ตัวเล็กๆก็ทาเลยหมอครูสอนทาให้เลย
ทำไมถึงทาครับ
ฮะ
ทำไมถึงทา
ทำไมถึงทา
เป็นเหลืองๆน่ะ
ไม่รู้เมื่อก่อนก็เกิดมาก็คนก็ทา
เกิดมาแล้วทาเลยเหรออ๋อ
เออ ยังเด็กพ่อแม่ก็ทาให้
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอะพี่ไอ้ที่ทา
อ๋อ
แป้ง
แป้ง
ภาษาพม่า หนักคาหนักคา
ธนาคา
อืม
เออธนาคาร
แล้วทำไม ผู้ชายพม่าชอบใส่ ผ้าถุงอ่ะเอ๊ะ
เป็นประเพณีของบ้านหรือเปล่า
ผมอยากรู้
ผ้าอะไร
ผ้าถุงเนี่ยเขาใส่ผ้าถุงอ่ะ
ผ้าถุง
ผ้าผง
ผ้าถุง
เอ้าพี่อยู่ที่ประเทศพี่เขาชอบใส่ผ้าเป็นถุง
เนี่ย ไม่ใส่กางเกงไงเขาชอบ ผ้าถุงอ่ะ
ผ้าถุงก็แค่นี้อ่ะ
อ่า
อ๋อ
ทำไมเขาชอบใส่
ก็พม่าจริงๆก็คนก็ใส่เมื่อก่อนพี่กางก็ตื่นมาก็ใส่ตื่นแล้ว อายุ
อ๋อมันเป็นวัฒนธรรมเนาะ
พอ เออพอคนขึ้นโรงเรียนใช่ไหมขึ้นโรงเรียนพออายุขึ้นโรงเรียนเนี่ยพออายุ ขึ้นถึงบ3บ4ก็ ใส่กัน เขียนภาษาไทยเลขอะไร ภาษาเป็นผู้
โอเค
อ๋อโอเคแล้ว
หญิงนะ ก็สีเขียวใช่ไหม
โอเค
เออสีเขียวนะพี่คำพูดภาษาไทยเลขอะไรก็ คนตอบพูดแล้วพี่คำพูดก็ไม่อ่านอัน
โอเคขอบคุณครับ สรุปว่า ชอบใส่แบบ
เออ
เป็นวัฒนธรรมของคนพม่าเนาะ
เออ
ที่ทาแป้งก็ใส่ตั้งแต่เด็ก
เออ
เกิดมาก็ใส่ละ
เออ
ก็ทาแล้วเนาะ
ทาแล้ว
โอเคขอบคุณครับ